สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยให้กับแฟนบอลทุกท่านนะครับได้มาอัปเดตข่าวสารนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับเป็นความพยายามของซานเชสกับการขวางฟุสจากลูกทุ่มในปี สองพันสิบเจ็ด ข่าวที่สองครับเชลซีหวั่นโดนหักคะแนนหลัง ยี่สิบ แข้งก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับเลสเตอร์ ข่าวที่สามครับ แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ตั้งคำถามกับเชลซีหลังโดนเอฟเอคัพปรับทั้งสองสโมสร เริ่มต้นกันที่ ความพยายามของซานเชสกับการขวางคริสเตียนฟุตจากลูกทุ่มเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อเล็กซิสซานเชสนะครับหวังว่าเขาจะอยู่กับอาร์เซนอลซึ่งเป็นที่แฟนบอลของสโมสรรักในตัวของเขาแทนที่จะย้ายซบแมนยูในเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด เขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคนนะครับให้คะแนนว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดที่เคยมีมาอเล็กซิสซานเชสนะครับยิงไปทั้งหมด แปดสิบ ประตูจาก หนึ่งร้อยหกสิบหก เกมให้กับอาร์เซนอล แล้วก็สมควรได้รับการจดจำในฐานะหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของสโมสร แต่กลับมามีคลิปเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่น่าอับอายของเขาที่อาร์เซนอลนะครับที่กำลังถูกแชร์โดยแฟนบอลบนทวิตเตอร์โดยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคริสเตียนฟุตแบ็กซ้ายของเลสเตอร์ซิตี้เกิดขึ้นระหว่างชัยชนะ หนึ่งศูนย์ ของอาร์เซนอลนะครับต่อเลสเตอร์เมื่อเดือนเมษายนในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เป็นจังหวะที่เลสเตอร์ได้ลูกทุ่มจากฝั่งขวานะครับโดยคริสเตียนฟุตรับหน้าที่ทุ่มบอล แต่โดนซานเชสนะครับทำเหมือนจะขัดขวางการทุ่มไกลของฟุตทำให้ซานเชสเนี่ยได้รับใบเหลืองจากผู้ตัดสินไมโจนเนื่องจากยืนขวางการทุ่มบอลโดยซานเชสนะครับต้องโทษตัวเองเท่านั้นกฎการแข่งขันของสมาคมฟุตบอลระบุว่าฝ่ายตรงข้ามต้องยืนห่างอย่างน้อยสองเมตรจากจุดที่ส่งบอลเข้าเล่น เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาถูกวิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลมีเดียซึ่งหลังจากการแข่งขันของเขาเนี่ยได้มีการโพสต์รูปถ่ายของตัวเองนะครับที่เป็นรูปริมฝีปากบวมสองภาพบน Twitter ทำให้ผู้คนสงสัยว่าเขาถูกลูกบอลขว้างใส่หน้าจริงหรือไม่ อาร์เซนเวนเกอร์ผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลนะครับในเวลานั้นวิจารณ์ฟุตว่าเขาโชคดีที่ไม่โดนใบเหลืองเพราะเขาตั้งใจทุ่มบอลใส่ซานเชสโดยตั้งใจในครั้งที่สองโดยที่ซานเชสเนี่ยไม่รู้ว่าเขาต้องอยู่ห่างออกไปมากกว่านี้ผู้ตัดสินไม่ได้บอกให้เขาย้ายออกไปไกลๆและหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้รับใบเหลืองเพราะเขาไม่ยอมรับกฎ ผมยอมรับนะครับว่าผมไม่ได้เว้นระยะห่างที่กำหนดผู้ตัดสินเป็นผู้กำกับเส้นเขาบอก เวนเกอร์มีการเปิดเผยภายหลังนะครับว่าอาการบาดเจ็บที่ริมฝีปากของซานเชสเป็นผลมาจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรบินฮูดต่างหากไม่ว่าจะมีอาการเจ็บที่ริมฝีปากอย่างไรนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นซานเชสตั้งใจป้องกันในการส่งบอลเข้าเล่นเรื่องเหลวไหลบางอย่างก็ไม่คุ้มค่า สำหรับข่าวต่อมาครับ เชลซีพบกับชะตากรรมหลัง ยี่สิบ แข้งก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับเลสเตอร์หวั่นโดนหักคะแนน เชลซีสามารถเก็บชัยชนะเหนือเลสเตอร์ สองหนึ่ง นะครับในเกมนัดที่ สามสิบเจ็ด ของ Premier League อังกฤษนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งเป็นการล้างแค้นความพ่ายแพ้ในศึกเอฟเอครับ ลูกทีมของโทมัสทูเคิลนะครับเก็บชัยชนะเหนือจิ้งจอก สองหนึ่ง เพื่อล้างแค้นความพ่ายแพ้ในศึกเอฟเอครับ แต่อารมณ์ที่ปะทุขึ้นระหว่างผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับหลังจากที่ Ricardo Pereira นะครับได้เข้าใส่หนัก Ben Chilwel จากนั้นเนี่ยเปเรราแล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับมีการโต้เถียงกันแล้วก็ผลักกันทำให้ผู้เล่นหลายคนจากทั้งสองทีมนะครับรวมถึงสตาฟโค้ชปะทะกันที่ทัชไลน์ในนาทีที่ เก้าสิบสาม แต่สุดท้ายแล้วนะครับทั้งสองทีมเนี่ยก็สงบสติอารมณ์ไปแล้วก็แยกย้ายกันออกไปในท้ายสุด หลังจากที่มีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดนะครับมีสื่อหลายสำนักนะครับไม่ว่าจะเป็น บี บี ซี Sky Sports The Mirror รวมถึงเว็บไซต์ของ Leicester City Curie ได้มีการรายงานตรงกันว่าเชลซีและก็เลสเตอร์เนี่ยถูกปรับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ และเกรงว่าสิงห์บลูนะครับอาจจะโดนหักคะแนนจากเหตุที่เกิดขึ้นจากการกระทำผิดซ้ำๆ เอฟ เอ ทั้งสองสโมสรถูกตั้งข้อหาตามผลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนี่มีการตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็มีการถูกปรับนะครับตามจำนวนดังกล่าวซึ่งโฆษกของ เอฟ เอ กล่าวว่า เชลซีแล้วก็สเปอร์นั้นถูกปรับเงินจริงจำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ต่อคนหลังจากยอมรับข้อหาฝ่าฝืนกฎ เอฟ เอ อี ยี่สิบจุดหนึ่ง คือ การที่ทั้งสองสโมสรไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของนักเตะหรือเจ้าหน้าที่จากพฤติกรรมรุนแรงและเกิดการยั่วยุได้หลังจากการแข่งขันของ Premier League ในวันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับทั้งสองสโมสรยอมรับว่าพวกเขาล้มเหลวในการควบคุมผู้เล่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสโมสรให้ปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดและก็งดเว้นจากพฤติกรรมยั่วยุในนาทีที่ เก้าสิบสาม ของการแข่งขัน นี่เป็นครั้งที่ เจ็ด ในรอบ เจ็ด ปีที่เชลซีนะครับประสบปัญหาเรื่องวินัยของผู้เล่น พวกเขาได้มีการตักเตือนในเดือนกรกฎาคมในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาว่าพวกเขาเนี่ยสามารถถูกหักคะแนนหลังจากมีการยื่นอุทธรณ์ต่อค่าปรับจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ท่ามกลางความวุ่นวายระหว่างเกมกับสเปอร์เมื่อ สอง เดือนก่อน ตั้งแต่นั้นมานะครับพวกเขามีการตั้งข้อหาอีก สอง ครั้งเนื่องจากไม่สามารถควบคุมผู้เล่นได้แต่ก็รอดมาด้วยการเสียค่าปรับและก็คำเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมในอนาคตของพวกเขา อดีตพนักงาน เอฟ เอ นะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการลงโทษทางวินัยของผู้เล่นกล่าวว่า ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาภายในสโมสร เบรนโรเจอร์ปกป้องผู้เล่นของเลสเตอร์ของเขาและภูมิใจที่พวกเขาเนี่ยยืนหยัดปกป้องเปเรรา เขากล่าวว่าในเกมใดๆที่คุณต้องใจเย็นและก็ควบคุมอารมณ์สถานการณ์ในคืนนั้นเนี่ยมีผู้เล่นสองกลุ่มนะครับที่ออกมาหลังจากเล่นเกมที่หนักหน่วงในเวลาไม่กี่วันผมภูมิใจในทีมของผม โอเคเราควรที่จะเป็นเลสเตอร์ตัวน้อยๆแต่เราไม่ควรที่จะให้ใครมารังแกได้ ดังนั้นเนี่ยผมจึงภูมิใจในทีมที่เราพร้อมยืนต่อสู้ และนั่นคือสิ่งที่เป็นทีมอันดับต้นๆเราเป็นหนึ่งเดียวกันและก็อยู่ด้วยกันเราเห็นเพื่อนร่วมทีมที่ถูกผลักและก็ผู้เล่นที่ยืนหยัดเพื่อสิ่งนี้แน่นอนว่ามันคือสิ่งที่คุณไม่ต้องการเห็นมันอีกแต่ผมต้องการให้ผู้เล่นของผมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในสนามและเราต้องทำเช่นนั้นให้ได้ สำหรับข่าวต่อไปครับ ด้านแฟนบอลของเลสเตอร์นะครับมีการตั้งคำถามกับเชลซีนะครับหลังโดน เอฟ เอ ปรับทั้งสองสโมสร แฟนๆของเลสเตอร์นะครับมีการแสดงปฏิกิริยาด้วยความมึนงงหลังจากที่เลสเตอร์เนี่ยและก็เชลซีนะครับถูกลงโทษเหมือนกันหลังจากที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทของทั้งสองทีมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนที่แล้วในการแข่งขันของ Premier League นัดรองสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งมีการประกาศว่าทั้งสองสโมสรยอมรับการลงโทษซึ่งทั้งสองสโมสรมีการถูกปรับเงินอย่างไรก็ตามนะครับแฟนๆของจิ้งจอกสยามเชื่อว่าเชลซีเนี่ยน่าจะโดนหนักกว่าทีมของพวกเรา โดยคนแรกนะครับได้กล่าวว่าผู้เล่นของเลสเตอร์นี่สามารถออกสตาร์ทได้หกหรือเจ็ดครั้งในฤดูกาลหน้าและถูกปรับเช่นเดียวกันกับสโมสรใหญ่ๆ คนต่อมากล่าวว่าดังนั้นเนี่ยเราจึงได้ค่าปรับเช่นเดียวกันกับเชลซีปรับและสมควรได้รับหักเงินสำหรับความล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง เอฟ เอ ทำงานอย่างไรสมบูรณ์และไร้สาระที่สุดไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ Premier League เนี่ยจะกุมอำนาจ และคนสุดท้ายได้กล่าวว่าผมพนันเลยนะครับว่าถ้าผู้เล่นของเลสเตอร์ทำอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลหน้าจะถูกหักคะแนนซึ่ง เอฟ เอ เนี่ยกำลังจะเป็นเหมือนฟีฟ่า ส่วนทางด้านของแฟนบอลเชลซีครับต่างก็ขอโทษเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยให้สถานการณ์บานปลายในเกมที่สำคัญสำหรับทั้งสองฝ่ายในการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งท็อปโฟร์ คนแรกกล่าวว่าคุณวางแผนที่จะทำอะไรเกี่ยวกับผู้ตัดสินที่ไร้ความสามารถนำไปสู่การทำฟาวล์อย่างต่อเนื่องซึ่งทำให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยทวีความรุนแรงขึ้น คนต่อมากล่าวว่าบางทีนะครับถ้าผู้ตัดสินไม่ใช่ไมดีนทั้งสองสโมสรอาจจะไม่ต้องจ่าย สองหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ต่อคนก็ได้หากทำหน้าที่ดีกว่านี้หนึ่งในลีกที่ดีที่สุดและยังคงเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีระดับลีกวันอาทิตย์ และคนสุดท้ายกล่าวว่าหากเจ้าหน้าที่ที่ดีกว่านี้นะครับแล้วสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นและคุณจะไม่ทำเพราะคุณไร้ความสามารถนะครับอันนี้ก็น่าจะว่าให้กับผู้ตัดสินเต็มๆนะฮะคนนี้ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ